เฮ้ยดาเข้าดาเข้า
ดีนาวแล้วดีนาวดักแล้ว
やめてください。
ไปพี่นุ
วิ่งเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเล่นใบอะ
ออกไปเฮ้ยจริงๆนะ
เอาเล่นใบเลยเอ้ย
Boom headshot!
เออ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะฮะ ในโหมด rank CM นะครับ กับฮีโร่ Scout นั่นเองนะฮะ เป็นเกมพิการไม่การนะครับ 4-5 นะ
เขาไม่นี่ไม่รีด้วย
ใช่เขาไม่ยอมรีเขาบอกว่าเขารีมาเยอะแล้ว
บอกมาเล่นไม่ได้มารี
เออ ทำไมมันคล่องๆเหมือนมารีปะ
อ้าว
สวยพี่สวย
ก็มาลีไง
เขียนคล้ายๆกัน
เอาด้านต่อไหม
มันมีหว่อนฟ้าดิประเด็นอะ
ได้จะได้
ถึงปะ
ไม่มีรูนไม่มีรูนข้างล่างไม่มีรูนไม่มีรูน
เฮ้ยแฟดหลบ
ยึดแค่
โอเค
แฟดหลบสตัน
ไม่ได้ดูพอดี
พี่มีหวอดไหม
มีเดี๋ยวพี่แก้ก็ได้8 วิ8 วิ
บ้านก่อน
มังกี้ห่างมาแล้ว
มันหวานครับพี่
พี่แก้ก่อน
บนผมทิ้งไปก่อนนะพี่
ตรงนี้ก็หวานนะพี่
ได้
มันต้องทิ้งอ่ะ
ฟาร์มไปเลยนนท์อ่ะนนท์สบายนนท์ก็ฟาร์มไปตอนนี้เลนอื่นมันลำบาก
เออ มันโหดจังวะโหดจังวะ
หิวแหละดูออกจริง
อะไร
ที่บ้านผัดพริกให้กินเหรอ
เออ หญิงจริงด้วยที่พี่นุบอกว่าหญิงจริงด้วย
โอ้โหถ้ากูมาทันนะ ตายแล้ว
ๆพี่เก่งโจน
หนองลิงหนองลิง
เกมนี้ผมไม่ทำขวัญติกระจายนะครับผมจะเล่นเป็นนูไฟเบดจอกเกาะทวินเบดนะ
ลิงครับ ดาร์กฟีดเอ้ยดาร์กดองเลยนะ ตัวแถบอยู่ไหนอะ
ใจเย็นเถอะรอ
อ่ะแล้วไงอ่ะ
วาร์ปนน
แล้วยังไงอ่ะ
เวลเดี๋ยวเวลไปก่อนดิ
เล่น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 มีอะไรไหม
หนูเวลอยู่
มีแค่นี้แหละกูอ่ะ
มีสโลไหม
อันติสโลให้อ่ะ
เฮ้ยลิงไปบนลิงไปบนไอ้
หมดทุกอย่างแล้วเพื่อน
คีบอีกตัวหนึ่งเว
ระวังนะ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 
ลอาบแล้วบนระวังนะ
ระวังนะพี่เข้าหลังอยู่พี่เข้าหลังอยู่
มังกี้ไปแล้ว
บนมาบนมา
รอสตัน
ซัพพอร์ตเพื่อนซัพพอร์ตเพื่อน
เรียบร้อย
เลือกหน่อยน้องเลือกหน่อย ไม่ใช่ว่าจะโลภ
เอาวะ <laughs> บอกตัวเองเหรอ
หิว
อ๋อ
นี่พี่ลงไปล่าง
เลือกไม่ถูกไงไอ้นนท์เดินไปอีกทางกูเดินไปอีก
เรื่องไม่ถูกเรื่องไม่ถูก
มีหวานว่าข้างบนปะไม่แน่ใจวะ
ไม่รู้ว่าเฮ้ยสแต็กเอเชียนเอ้ยกูโยนหมวกไปได้นี่หว่า
ปอนจะลงไปเล็บล่างเปล่า ต้องมานะเว้ยเลนตัวเองปล่อยแตกไม่ได้นะ
มันแตกนะ เอ้ยมีคนวาร์ป ใครวาร์ปอ่ะอ๋อพี่
ก็พี่วาร์ปไงล่างอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดฟก่อนแล้วค่อย
ถ้าแตกจริงเราค่อยไปเล่น
บนอ่ะปล่อยไปเลยก็ได้ป้อมหน้า
คนเดี๋ยวกูเล่นเล่นเองก็ได้กูแบบแป๊บๆไปฟาร์มด้วยอะไรด้วย
ที่มันแรงนะพี่
ไม่เป็นไรพี่พร้อมแลกอะมาดิ
แล้วไม่มีแอปเปิลด้วย
ไม่เป็นไร power supply แบบ
กำลังไป น่าจะหิวพี่มันน่าจะหิว
กดไม่ทันไม่เป็นไรตาย
ได้บอลสวย
สวยอะไรล่ะไม่ได้ฆ่า
พี่ได้
เฮ้ยเฮ้ยน้อง น้องไม่มีรองเท้าอ่ะน้อง
ตัวแท็บตัวแท็บตัวแท็บตีไป
โอแทบ ตีเข้าระยะแล้วตี ตี โอ้ยออร่าซ่า
เอ้ยมันตรงนี้ดูวะ ไปละได้เวลาวิ่งแล้ว
ออร่าซ่า
บน
ปอมแตกแล้วไม่อยู่แล้ว
มา ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
สามเยอะ
I'm coming I'm coming ตารู้นะ
สวยว่ะวอล์กด้วย พี่ไม่รู้ว่าตรงกลางมีหวานฟ้าป่ะ
รีเจน
ตอนนี้น่าจะยังไม่มี ตัวจริงป่ะนั่นน่ะตัวจริงตัวจริง ตอนลิงกับกู
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 
ไม่รอดอยู่แล้วอะทำไว้ให้ กูไม่รอดอยู่แล้ว
ดีได้
เออสวยสวย
กำจัดทิ้งว่ะ
ดังมาหลังนะ
นี่แหละ
เฮ้ยตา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 ย
ระดับประการระดับประการ
ดักมาหลัง
หลังไม่ตัว
สวาปมากำจัดทิ้ง
เดี๋ยวแป๊บ
เออเอาไว้เหี้ยเอาเรื่อง
ฟอร์มมาแบบไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า
เออปอนก่อนกลับบ้านสแต็กคีปให้กูด้วยไอ้เหี้ยงั้นนะ
เออ
รอสแต็กเอเชียนให้หน่อยสแต็กเอเชียนให้หน่อย
ที่ ไอ้เหี้ยเหรอเออ
กูเอาโทรมาสแต็กตรงนี้
โอเคทุกคนผมเล่นเป็นนูไฟเบสนะครับเพราะว่ามีอามาดอนด้วยเอามาลบ debuff ด้วย ถือว่าไม่แย่แต่ป้อมล่างแตก
ปล่อยไปเลยพี่ มัน
มันบวกได้ว่าจริงๆอะ
เราเดฟทุกเลนไม่ได้
ถ้าเราเล่นลูกเรียนไม่ได้เราจะแพ้เรื่องป้อมอย่างเดียว
ข้อเสียคือสายนี้มันฟาร์มช้าต้องบวกให้ขาด
เดี๋ยวรอกูก่อนนะอย่าเพิ่งเอานะไอ้เชี่ยน่ะ ไปดูด้วย
ผมอาจจะออกขวัญตีกระจายก็ได้เดี๋ยวดูกัน
มาเด็บก้างหน่อยมา
ได้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
พี่นุ้ไม่คุยกับเขาหน่อยอ่ะ
คุยอะไรอ่ะ
ก็บอกมาดิฟกลางมาดิฟกลางมีวอล
มีวอลไหมมีวอลมีวอลไหมไม่มีไม่มีมีโอเคตันเลยตันเลย
มี
ตันเลยตันเลยตัน
ตันใครก็ได้ตันเลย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 
กูทำสวยว่ะ
สวยจัด นี่เอาแล้วนี่เอาแล้วบอลเอาดักเอาดักเอาดัก
ดักโดนโซแท็บ
เฮ้ยมันดูดกูนะ โดดิดอาร์ม
พี่ผมลบก็ไว้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย
Serial killer.
สวยสวย
ไอ้ตรงนี้3แล้วใช่ไหมปอน
สามละ
พี่เข้าหลังรถก่อนให้พี่หน่อยดิ
มึงจะเอาว่า
มีปะ
ไม่มีแล้วมานะหมด
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมยึดล่อให้เอ้ย มันน่าจะหิวผมอะพี่
น่าจะตัดรุนล่างว่ะระวังระวัง
ผมเพิ่มโซแท็บ
มันเล่นไม่ได้มารีก็สบาย
พี่
ปอนมาดูดมาจะดูดเปล่า
เออรอก่อนรอก่อน
แต่มึงยืนห่างๆนะอย่าให้คีบเห็นนะกู
ตัวแทบใส่
เธอเดิน
จะกด
อ๋อโอเคโอเค
ลงมาล่างกับเราดิเอาดักหน่อยดิ
เห็ด ยืนห่างๆเอา
ไม่ถ้า damage อยู่ที่มึงมันไม่เป็นไร
ไม่มีกลางนะมาเราวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เออ
ยืนตรงนี้ได้ ได้เชื่อมลูกแก้วมึงไหมเนี่ย เออเชื่อมหมด
โกโก้
ได้เจ็ดละ
Ultimate Aider.
เซ่ทำไรน้อง
เธอต้องรำคาญเราแล้วแหละ The Dark Lady
เดี๋ยวเล่นจับขาให้จับขาก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นแทงเลย
ดาร์กตอนนี้มันสู้พี่นุ้ไม่ได้เนี่ยมันสู้ไม่ได้
ไม่ท้ายเกมก็สู้พี่ไม่ได้
เออใช่
มันเป็น Scout
พี่มี disarm ไงประเด็นอะ
ใช่ ต้นเกมท้ายเกมสู้พี่ไม่ได้
เราต้องมี disarm กลางปล่อยไปเลยก็ได้นะนนท์
เออปล่อยไปแล้ว
หรือว่าจะเล่นดีวะ
เฮ้ยแต่ป้อมมันแทงป้อมอยู่อะ
มีเอ้ยมีตันมีตันนนท์มีตัน
พี่ไม่มีวาร์ปอ่ะ
โอเค ป้อมแรก คนแรกป้อมมา
งั้นเดี๋ยวกูจับขาสเปลพอแล้วกูก็เล่นแบบแทงๆเลย
ไข่ป้อมเก่งกันจริง
ไม่ต้องก็ได้นนท์เล่น
กูเล่นปกตินะ
เออเล่นปกติก็ได้
จับไป
ล้างต่อไหม
เราถอยมาแล้วอ่ะ
คือถ้าเราเอา damage ฆ่ามันมันก็ได้อยู่นะ
กูกลัวโดนเบิร์ตตายไงแบบ
ล่างเยอะระวังนะ
ไอ้นี่มันก็เยอะไง
หนึ่งสอง
ดาร์กมัน คือรองเท้าละนึกว่าจะดองต่อ
ปล่อยเพร์ลยืนตายนะกูเอามายืนดูแมป
เออ
เอาสแต็กคลิปก็ได้
ไม่ก็ผมยืนตักทางนั้นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา เปิด map ก่อนเพราะว่าหวานไม่มี กำลังซื้อไป นอนกูปากกลางป่าไว้นะ
เออกลางป่าก็ได้งั้นกูเอาได้มันเก็บ
เอาไว้ดู
เอามันไปรอสไตล์เอเชียน
ลมด้อนได้นะเนี่ยโลบล็อกยังไม่มีเลยด้อนออกเท้าแบบนี้ก็บางกว่าเดิมอีก
ทำอะไรกดมาเชอร์ล่ะ
อืม
เขาแซด
อ๋อ
แซด
สไตล์
เขาแว้นนะ
นนนมารับคลิปกลางหน่อย
กูมาตัดรูนะกูจะตายว่าก็ไม่รู้เนี่ย
ลงล่างนะ
มันไปนะ
รูนหายแล้วมันเอาไปแล้ว
ตัวอะไรตัดวะ
ไม่รู้
มันฝั่งนู้นมีคนออกขวดมีแค่ลิงอ่ะ กับ
สองคน
นี่ลิง
วิชั่นแฮกอ่ะ
สองคนพี่
มาลิงมาลิงมาเห็นปะ
10 วิเอาแป๊บ
double ด้วย
เออมาหากู
เอ้ยฆ่าได้นะนนท์
เนียนติ
ให้กูสวาปไหมล่ะ
โฟกัสดาร์กนะ
5 วิ ได้
ได้โรบอกแล้วนะ
ตัวจริงคือตัวที่เราติ๊กอ่ะ
ตันไปเลยก็ได้นะ เอ้ยสวยตันโดนเซอร์เซ่ด้วยกำลังไปพี่ผมกำลังวิ่ง
ตอนมี แฮกว่ะ แฮกอยู่กลาง
เล่นได้นะเล่นได้นะเอาลิงไหม
มาดิมาดิ
เดี๋ยวสวาปมาแล้วก่อน เฮ้ยแม่ง โอ้โหไอสัตว์เออ
สุดระยะดิ พี่เช็คหลังให้ก็ได้ไม่เป็นไร
บล็อกพอดี โอเคโอเค
ไปหมดแล้วมั้ง
ตัวปลอม
ปลอมตัวปลอมตัวจริงน่าจะอยู่โซนเนี้ยพี่ไม่แน่ใจวะกูวิ่งเข้าระยะป้อมอะ
เดี๋ยวผมไปออน
อยู่แถวนั้นอะ
เดี๋ยวไปออร่าให้
เคลียร์คลิปกลางพี่หน่อยดิ
นี่ไง
หายไปไหนวะ
เลนกลางอะเคลียร์คลิปล่างให้หน่อยไอ้คลิปกลางให้หน่อยคลิปกลางเขาเยอะมากเลยเนอะ
ไม่มีใครอยู่อ่ะ
กดเห็ดมา
เอ้ยเหมือนจะมาหมดนะระวังด้วย
เรียกดูดันไปก็ได้
ว่ามันอยู่นี่หมดเหรอพี่โน
โอเค เดี๋ยวพี่เช็คหลังก่อนแป๊บนึงกัน
เออโนมานี่แล้วอ่ะ
เออมาก็มาเล่นเลยทางนั้นอะ
เฮ้ยลิง ลิงตัวจริง
ปัญหาคือมานาไม่มีเด็
ลิงดับเบิล
พอจะเข้าเปล่า
ดักหลังดักเข้าหลังดักเข้าหลัง
ดักเอากูเฮ้ยไม่เอาว่ะ สวยนนท์
ตายก็ได้
เออยังดียังได้เฮ้ยมันก๊อปกูปอนมันก๊อปกู
เออยังดีที่ได้ถอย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  ทันสักตัวได้ไหม
เออสวยยังดียังดีนี่
ตายไหมเนี่ยโอ้สุดระยะนนท์นนท์ฆ่าได้นนท์
หลังหลังหลัง
มันเข้าในรูมันเข้าในรู
ไอ้เหี้ย
โอ้ระยะไม่ถึง เอาค่ายดอนก็ได้ไป ได้นั่นน่ะจริงเออ
เอ อ
ไอ้สัส
<laughs> วุ่นวายจัดเลย
เฮ้ยดูแยกล่างอ่ะ
ทำคาราฟ้าเลยนะ
รุนล่างแยกล่างก่อน ไปแล้วพี่อ่ะ อย่างดีเมื่อกี้ดิสอาร์มันรีทันจังหวะตีดัก ตอนนี้ดักน่าจะได้อันนี้แหละ
ใครจะออกคาถาฟ้าไหมจะได้ขึ้นของอื่น
กำลังทำกำลังทำ
โอเค
เดี๋ยว
เล่น
แต่ขึ้น
อัพให้
เล่นบิงเล่นกระทาฟ้าก็ได้นะบิงกระทาฟ้าอะไรก็ดี
ของอื่น
ไม่
ดีเหมือนกัน
เล่นเล่นของอย่างอื่นไปก่อนเดี๋ยวคาราฟ้าเดี๋ยวกูอัพให้ก็ได้เอ้ย
ต้องเอาให้พี่ดิประเด็นคือต้องเอาให้พี่ไว้กับ
ให้มันทำเองดีกว่าพี่นุ
เออออกสองกระทาฟ้าสอง
ทาฟ้า
ใช่ใช่ใช่ เฟสทำได้ทำไปเลยนะคาราฟ้า
เออ
อ่ะ โอเค ตามนั้น
พี่นุแฮกไอ้กดเห็ด
เห็นอ่ะไม่เป็นไรพี่มีตัวปลอมที่ไม่วอล์กด้วยหลังเข้าอ่ะน้องชายไม่เอาไม่เอา
พร้อมเปล่า
กูบอกว่าหลังเข้า
เห็นไหมบอกแล้วกดเห็ด
เฮ้ยตันสวย
เอา
พี่บอกอยู่ว่าหลังมันเข้า
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ผมกด A ทิ้งไว้เลยนั่นน่ะ
ไอ้เวนกูบอกอยู่ว่าหลังเข้า
คือไม่รอดอยู่แล้ว
ตั้งมา เล่นในหมวกผมอะ
ดักตาย
หมดแล้วนะสุดแค่นั้นว่ะพี่ สวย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 
พี่นุเล่นสายทวินเบดไหม
สวยพี่ด้วย
สวย
ใบมาพอดีมันอิลูชันไง พี่ถึงได้บอกอ่ะ
เรียกล่างเออ
เออมันได้เรื่อยๆ
กูทำเล่นสเปลเอากูทำสเปลนะ
เออ
เออสเปลกัน
ก็ได้
ใครเข้ากลางอีกเอาลิง
ลิงลิงลิง
ลิงว่ะลิงบิง
เล่นก็ดีเหมือนกดมาสี่อะเนาะ
จัดเลยพี่โน้ตจัดเลยให้ผมมาด้วยกันหมดเลย
ใช่
อ๋อก็ว่าอยู่
ผมมาด้วยกันหมดเลย ลืมบนพี่โน้ตลืมบนบล็อก
โอเคโอเคโอเค
ไม่เอา
มาปอนมาตัดปอนมาตัดพี่มีวอล์กอยู่แล้วมาเอามา
ไม่เอา วิ่งหน้าตั้งใส่รูนเลย
เอาก็มันบอกว่า rune พี่ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลยเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เมื่อกี้ก็เอาไม่หมดนะ
มา
มันยังไม่ดิสใช่ไหมบอร์ดโอเค
อย่างแสดงว่าตรงกลางไม่น่าจะมีขนาดนั้น เดี๋ยวพี่ไปตามรังควานดาร์กก่อนจะเล่นเหรอ
ไล่กู เฮ้ยดาร์กแยกแล้ว
สลับมาก็ได้นะสักตัวพี่
เอาแฮก สลับแฮกก็ได้กูจับขา
จะไปให้
เอาไอ้ดอน
อ่ะ
<laughs> เล่นแทง
แฮกก็หนีละ
เอาซะหน่อย
ด้วยประเด็น
อันนี้ไม่ชอบง่ายๆปอนอ่ะ
เล่นของใหญ่
ชอบ
เออชอบเล่นชอบเอาของใหญ่
ล้มยากล้มของยาก ไม่ถึงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมัน
มันก็แทงไง
กูว่ากูสาวไม่หลุดไป
แล้วใครบอดเนี่ย
ระวัง
เวนู้น ตรงไหนกูรีบปักกูปักดูเซอร์เซ่ไอ้สัตว์ ปักฟ้าไม่ใช่ส้มมึงโวยวายเหรอวะไม่ใช่ส้ม
ไม่ใช่มันปักมันไม่ดูหมดไง
I'm all city, y'all.
ปักดูเซอร์เซ่ไงที่ แรก
This is my turf end to end,
ล่างสาม
ว่าโซนนี้ไม่มี
baby.
พี่ได้หมดอะในปงในป้อมพี่เอาหมดอะ
พี่โน้ตเล่น ทวินเบดไหม
พี่เหรอพี่ว่าจะทำแยกล่างก่อนอะ
ผมอยู่
พี่โน้ตต้องเล่นแยกล่างเกมเนี้ย
แต่ไม่มีสวาปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาป้อมบนก่อนเรายังไม่ได้สักป้อมเลย
ไม่ใช่ผมอยู่ไงรอซ้อนเผื่อมันเข้าอะไร
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปรอ
ไม่ต้องก็ได้พี่ว่าไม่น่าจะได้เล่นละบนอะพี่คิดว่าเขาไม่นำมาเดฟหรอก
เรามากลางต่อเวลาได้บนแล้วมากลาง
เดี๋ยวพี่ไปกลางเดี๋ยวพี่ไปกลาง
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
ล่างโดนเอ้ยไม่ใช่
อยู่ล่างหมดเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ เรียบร้อย ดอนอ่ะมาถึงยังมาลุมดิ
เอาดอนเอาดอนเอาดอน ตัวเดียวตัวเดียว
พี่นุวับสองลิงด้วยเอาลิงดีกว่าเอาลิงลิง
เอ้ยลิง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  เอาจริงตัวปลอมมะเนี่ยลิงปลอมไอ้สัตว์
เอาลิงปองกันดอนกันดอน มีสเปลมีสเปล
ต้องตีข้างหน้าวะ
To bottom.
กูว่ามันมากลางไวเกิน
เออ เมื่อกี้ก็ยังคอมอยู่ล่าง
ไปละพี่ไปบนต่อแล้ว
They tagging one of our buildings.
ฆ่าดาร์กต่อไปพี่
ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเฟด
<laughs> double ด้วย
เยอะสิ
ยื้อนานจัดเลยนะ
เออเกิดยื้อคนนาน
เพิ่งตายด้วยเฟดอะ
ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่ง
นอนเอากลางนอน
เพราะว่ายังมีหนี้อยู่
ห่างกัน อยู่ห่างกันหน่อย เดี๋ยวตาย
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
ไอ้นนท์เราเล่นกับ
สองคมไหววะบอล
This is my turf, you toy.
ตัวจริงอ่ะ
ปลอมปลอมปลอมมี ม็อกแล้วนะ
กูหลบให้กูหลบมุมนี้ให้
ยิงกับบอลดูยิงกับบอล
ตัวจริงมั้งอ่ะ
นั่นน่ะ
ยิงก็เหี้ยละ
อ้าว
<laughs>
ตรงนี้ยืนได้พัดดอนมาบอล
เฮ้ย
เอ้า เดี๋ยวลิงพากูล้ม
พี่จ้อหมดอะตัวปงตัวปลอมพี่เอาหมดตอนนี้
ไม่มีลบก่อนเมื่อกี้เพิ่งใช้ไป
เอาไปเติมยาก่อนเติมยาก่อนไปเติมยาก่อน
5 วิ double หมดว่ะ สักทีเถอะตัวไหนก็ได้สักตัวนึง
ไม่น่ามาแล้วพี่
ส่วนป่าบนมันอันตรายแล้วเขาคงไม่เดินมาแล้ว
มันเซอร์เซ่มีม็อกละน่าจะยื้อได้อยู่
ต้องโยกอะ
เออ
เป็นอย่างนี้คือต้องโยกแล้วอะ
เออโยกไป
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
ดาร์กมาเล่นด้วยปะ
มันวอร์ดมั้ง
ไม่มีอันเตีย
ตีนายให้หน่อยไม่ทันละ
ไม่รอดเหมือนกันวอร์ด ลิงทำ BKB
ถ้าจะวอร์ดช่วงนี้พอดีเมื่อกี้
เซอร์เซ่อยู่กลางตัวจริง ผมจะได้คาราฟาแล้วเฮ้ยพี่โนมาได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงมานาไม่พร้อมใจเย็นใจเย็น
กูวิ่งช้าว่ะกูรอดเท้าวาร์ปแม่ง
เออ
พอเมื่อกี้ดูแล้วก็ดัดไม่ขึ้นด้วย
รูนโคตรเฟี้ยวเลยรูนวอล์กในวอล์ก
วอล์กในวอล์กเฮ้ยปอนฆ่าได้ยี่ตีโคตรแรง
โดนลบก่อนแล้วโดนสวาปด้วย
มึงกระทาฟ้าแล้วเปิร์กสักอันก็ได้นะบอล
กำลังไป ยังไม่ได้ใช้
เออหมายถึงว่าถ้ามีกระทาฟ้าแล้วออกเปิร์กสักอัน โหชุบไม่เข้า
โอ้โหแข็ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แข็งที่หมายตาย
แข็งแกร่งจริงๆก็มันยิงข้างหลังอ่ะ
เอาเปิร์กมากด เอาเปิร์กมากดมาตีหน่อยก็ได้ปอนอะ ถ้าได้กระทาฟ้าแล้วเนี่ยยักล่างเปิร์กไปเลย
เออ
เล่นแบบเซมิช่วยพี่นุไป
นี่ว่า
มีบาดฟ้าป่ะปะอยากให้แก้เอาเพื่อนแก้แล้วใช่ไหม
ตัวจริงอยู่หลังสุด นั่นตัวปลอมนะ
จริงจริงจริงเอาปลอมปลอมเฮียมีอายด้วย
ดักอยู่ดักอยู่
ตัวนี้ไม่เอาออกหรอก
ก็บอกอยู่ว่าตัวจริงอยู่หลังสุด หลังสุดจริงๆอ่ะ
แต่ตรงนี้มีวอร์ด
สวับมาได้ปะ
ได้ไหมแฮก
10 วิ
กูไม่จับขา
สวับมาต้องรีบออกไว้มันเสียเปรียบ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเล่น
พี่เพราะว่าพี่ไม่ได้ฟาร์มแล้วพี่มาบวกกับพวกเองด้วยแล้วเนี่ย
มันต้องบวกไงพี่มันยื้อไม่ได้ เจอดอน
สวาปดักไม่ทันวะ
เฮ้ยฟอก
เออ กดไปแล้วนั่นอ่ะ
พี่ฟาร์มดีกว่าถ้างั้นมันไม่ได้ละเดี๋ยวโยกบนดีกว่าดันดันแบบดันดันมาให้ ในคลิปมันดันสูงกว่านี้หน่อยอะ
อืมก็นั่นแหละ
ไม่งั้นเราจะเล่นกันยากนะ
ถ้ากูก็ให้เฟดอัพให้อย่างเงี้ยเราปองกันฟ้า
เออ
ดาร์กบอล
ดักแหลมวานอน
จริงจริงตัวจริง
ดังไม่ได้เล่นหรอกเกมนะเพราะว่าพี่ก็ disarm นนก็ disarm
มันจะไล่ปอน
เออมันจะไล่มันจะไล่
กูนี่หมวกวะ
โดนหมด
สวยสวย
สาดโดน ตาย
ได้แค่นั้นอะ
สวยวะ
ขอ BKB อ่ะ
เอ๊ะ
หลบไม่ทันด้วยนะประเด็นอะ
เซอร์เซตัดคลิป
เออเซมตาคลิป พี่เราปอนเราเล่นบนกับพี่นุไป พี่นุมีขวดปะ
They tagging one of our buildings.
มี
มี double มาให้อ่ะ
พี่มีหวานไหม
พี่ปากอยู่แล้วนี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยดาเข้าดาเข้า
ดีนาวแล้วดีนาวดักแล้ว
You best be painting the crown on him. I only work in This is my turf, you toy.
ใบพี่นุ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ทันคิดไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเล่นใบอะ
ออกใบเหรอเฮ้ยตัวจริงนะ
ออกไอ้เล่นใบไปเลยอะไรเฮ้ย
I only work in red, no burner here, kid.
เออ โอ้โหโดนสาด
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่กูพูดแค่นั้น
ตัวจริงเหรอเออโซเซ่ตัวจริง
อ๋อตกใจกูด้วย
มันตัดคลิปยับเลย
เออช่างมันเถอะ กูกลับละ
ไปมาเราไปดันเลนอื่นก็ได้ปล่อยมันตัดกลางไป
กลับไปเคลียร์กัน
They tagging one of our buildings.
ว่ากูจะเล่นฟอร์สวูฟไอ้เหี้ยยืนตีน้ำแข็งแม่ง ยืนตี
ใจเย็นนะพี่นุ
ไอ้ดาวกระจายน้ำแข็งเนี่ย
ใกล้ได้ละอีก500ขอแยกหาก่อน
I only work in red, baby.
เฟดเดี๋ยวเฟดอัพกระดาษฟ้าให้ผมนะ
เฟด
พี่นุผมวับอยู่ตรงคีปเห็นปะข้างหลังอะ ตายก่อนเฮ้ยได้สวน เฮ้ยฟอกก่อนวะพี่
ใจเย็นนนท์เล่นเล่นเยอะๆไปก่อนพี่โดน
มันไล่
stack เยอะไป
ผมมันไล่ผม
เล่นต่อได้นะเล่นต่อได้นะเฟดเข้าหลังพี่ซูม
เออเออ
อย่าเพิ่งตายนะพี่นุ
ให้พี่ซูมให้
จะได้คาราฟ้าอัพให้พี่ละ คลิปถึงไหนแล้วเนี่ย
มันต้องอย่างนั้นอยู่วะ
End to end, baby.
Serial killer. Double serving.
จะได้กระทาฟ้าแล้วใช่ไหม
อุ้ยเลือดเหลือ 14
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคพี่จะทำ BKB ต่อ
เฮ้ยป้อมล่างเรายังไม่ได้สักป้อมเลยนะ
BKB เจาะเกาะ
กว่าตรงนี้จะโดนแก้วะบอลกูปักพื้นไปมันไม่ถึงใช่ไหมถ้ามันปักฟ้าข้างบนถึงป่าวะ
ตรงไหน
เนี่ยข้างบน
ไม่รู้อะ
สายนี้ damage ก็ดีนะครับแต่ผมสู้ว่าขวัญตีกระจาย work กว่าเอาไปดัน ยิ่งเกมเป็นเกมพิการ 4-5 เงี้ยเราต้องชิงความได้เปรียบของป้อมนะครับ
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
เพราะว่ายัง ไงก็แบบต้อง ขวัญตีกระจาย
ไม่ว่าขวดคืนนะ
ถ้าเซอร์เซ่มันเอาร่างปลอมมา skill ใส่เลยนะ ไม่ต้องให้มันได้ทำ damage creep นะ
โอ้นี่ไปแล้ว
I only work in red, baby. This is my turf, you toy.
ด้านล่างอยู่นะ
ตัวปลอมปะ
เดี๋ยวผมแยกเอาป้อมล่าง
แต่พี่ติ๊กก็ตัวจริง
แล้วเดี๋ยวจะไปแก๊งด้วยใจเย็น
ตัวจริงเฉยกดไอมาเมื่อกี้พี่ไม่นึกว่าจะเป็นตัวปลอมวิ่งมาไง
โผล่มาจริง
เออเราวอล์กกันสองตัวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามามัน
พี่ไปพี่มีกระทาฟ้า
อ่างกูที่อ่างทำเหี้ยเลยเนี่ย
กูมาบอล
ตันละตันละ สวยนนท์
อติก็ได้เอา
ไปไหนอะน้อง
เอาไอ้เหี้ย
<laughs>
ได้มันเนี่ย
โซเซตัวปลอมเด้อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
นู่นไปนู่นแล้วบอล
ใจเย็นนะเธอ
ปลาฟ้าเหรอ
ไม่มันบิงกับมันโดนหินแล้วบิงไป
มันมานนท์มันมาเอ้ยพี่นุคาราฟ้าเล่นเลย
พี่หนูเข้าแล้ว
I only work in red, baby.
สวัสดีได้บอล
This is my turf, you toy.
ได้ มีใบไหมล่ะ
อันนี้ปลอมอันนี้ปลอม
ตัวปลอมอีกมั้งนะ
มึงเอาดอนเนี่ยนะ กูต้องทำยังไงวะเนี่ย
เพื่อนเข้าหลังเพื่อนเข้าหลังเพื่อนเข้าหลัง
Behold, my masterpiece, y'all.
เอาพี่อีมเหรอ
They tagging one of our buildings.
เอออิม
เออ
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
ไปเลย อย่าไปหยองมันพี่
ไม่เคยอยู่แล้วหมูหยองอะ
แค่ทำ ฮะ
เพราะว่าอะไรนะมาเล่นไม่ได้มารีเงี้ย
เออมาเลยไม่ได้มาเลย ทำฉีดเกาะดีกว่าอยากเล่นป่ะ ทำตอนนี้นะ
ได้ทำไมไม่ได้วะ
เปิร์กอะดีมึงเปิร์กแยกล่าง
They tagging one of our buildings. My masterpiece. The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
เฮ้ย เดี๋ยว ดาร์กเนตฟอร์ ทำไม
ร่างอยู่ไหน ไอ้ก๊อฟอะ
ก็ร่างปลอมกู
อ๋อไอ้พี่นุเข้า
แล้วหมดพอดี
พี่นุเข้า
ได้ไปพี่ตอนไหนตอนจริงวะน่ะ
ชิบหายแล้วกูออกมาตีบ้าน
I'm just getting started.
กูก็ว่าอยู่ทำไมตัวกูออกมาตรงนี้
The Hellborn straight up erase the
ไม่มันจะ
ปอนสวาไปปอน
Legion Tower, yo.
ตายไง
สวาไป
Legion
ผมสวาปออกมา
ปอนสวา
straight up erase the Hellborn Tower,
เฮ้ยซื้อเกิดหมด เลย
Sweet, sweet revenge.
yo. They tagging one of our buildings.
พี่นุมาตามผม
ซื้อเกิดกันเยอะมาก
ได้แล้วนะ
เน่
<laughs> นิดเดียว เอ้าโดนดิสอาร์มอีกเอา
ชิเน่
Behold, my masterpiece.
นี่เราตาย
This is my turf, you toy.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่นุ้ยไป
ไม่เออลืมปะโทษปะ พี่ลืมปะ
ก็รอ
ฉี่เอาใช่ไหมคะฟ้า
กูออกฟอสวูฟวางกูเล่นฟอสวูฟไอ้เหี้ยหน้ากากแข็งแม่ง
พี่ลืมพี่ขอโทษ
กูนั่งรอบอดพี่นุระเบิดอยู่
เออเหี้ย
ทำไมพี่ไม่ระเบิดวะ
ฉันรอ
หาเกิน
พี่ก็ยืนดูมันเฮ้ยมันดิสอาร์มมันน่าจะวาร์ปได้ผู้วะ
เดี๋ยวเฟดเดี๋ยวเอาทำให้ผมตายอยู่แล้ว แล้วกูทำอะไรแทงขวดเดี๋ยววะบอลมีทาฟ้าแล้วเล่น อะไรต่อดีวะกูอยากเล่นกวนตีนกวนตีนกูเล่นแยกล่างไหม
ไม่รู้อะ พี่ทันไหมเนี่ยผม
ไม่พี่ถอยไม่เล่นพี่ถอยไปเถอะใจเย็นใจเย็นนนวางขวดไว้นะเดี๋ยวพี่
เออวางไว้ให้ผมตายอยู่พี่20 วิ
เอ้ย โอเค
จะเล่นสายไหนอะ
ตอนนี้กูจะทำแยกล่างกูเล่นกวนตีนแล้วเนี่ยแบบกูมีเอฟเฟกต์กับดาฟ้าร่างปลอมตีได้ด้วย หรือไม่ก็กิมมอดีกว่ากิมมอจบเลย
พี่ไม่วางแล้วกันพี่ยังใช้อยู่ดีกว่าที่แรกพี่ว่าจะขายไง
เนี่ยผมเกินแล้วเอาดิเอาไปแลกคืนผมจะขาย
โอเค
โอ้โห
สกอร์ขาดกันยับเลยนะเนี่ยดูดิ54-18ว่ะ
ตัดคลิปไฟฟ้าให้เซอร์เซ่
เตะกระทาฟ้าผมอะ ลิงอยู่บนวะ เฮ้ยที่มาออกสองทาง
เออคิดเหมือนกันว่าจะเล่นฟอร์บูมกัน
เช็คกันนะเอาไปเช็คกันนะ
ออกมาแล้วเนี่ย
เออเอาไว้เช็คเอาไว้เช็ค
ผมเอามายืนตีด้วย อ๋อ
ตัว
เออ
ร่างปลอม
ปลอม
แต่ส่วนใหญ่มันก็ติดเป็นร่างปลอมไอเซอร์เซ่ดิ
กูกะเอามาแบบให้มีอะไรถึกๆตึงมันถ้าสมมติมันเข้ามาล้วงกูอะไรเงี้ย
อืม ดาร์กไม่มีของเลย11 15
โดนพี่ไปกี่ตัวล่ะ
เยอะเลย เพิ่งเห็น
โดนพี่โดนไปกี่ตัวไม่ได้เล่นน่ะ น่ะเห็นไหม ต้นเกมถ้ามีวอล์กเยอะๆเล่นง่ายมากเลยอะทำเกมรัวๆเลย
ลิงเอาบน
อ่ะพี่มีอันตีนะพี่ถ้าเจอแบบตัวนี่เดี๋ยวพี่อันตีให้ ดอนก็ดอนอะ
โพกันบ้านนี่อ่ะโพกันบ้าน
รอหมดอะ
แต่กลับมากันเอง
เอาไหนซูมอ่ะ
ไม่ซูมเมื่อกี้เห็นดาร์กพี่จะซูมดาร์กไง
ผมดักหน้า
เอาเหรอ
เออ
ลิงกระทาฟ้าเหรอ
ส่องอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวนึง นี่ไงเข้าละ
แต่วิ่งดูในป่าให้
มาช่วย
This is my this is my
เอาที่ผิดก่อนไหม อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
เอา
ถอย
อะไร
<laughs> สลับมาตรงวอร์ดพอดี
ยืนดูดอะไรแบบนี้ ฮัลโหล
ขึ้นเลยพี่ผมมา
โอเค
มันหยามผมป่ะพี่นุ
กูเดาอ่ะ
เอา BKB ไม่กดอ่ะ
อ้าวตึง
แต่ว่ามาแล้ว
ไป GG ทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ Scout เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมติดตามแฟนเพจกันนะครับ บายจ้า